ห้า ห้า
จ๋าอมอะไรอมกิ๊บทำไม ทิ้ง อืม
สี่
ฮะ ไปเอากอไก่มาอ่านเร็ว กอไก่อยู่ไหน ไปหากอไก่มาอ่านนี่ไม่ได้อ่าน นานเลย ลืมหมดแล้วมั้งมาเอากอไก่มาอ่านดิ กอไก่ไปไหนหมดอ่ะ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ลุงป้านาอาที่รักและเอ็นดูเน่ๆเนาะตะหน่อยไทยให้เมืองซุมือครับผม พี่เน่ทุจ้าป้าป้านานาอาอาก่อน
ตุ๊ด
ตดอีหลาตดซะบ่ตดหรือขี่ตอนออกน้ำ <laughs> ตดว่าซั่น
สี่
ขี่ ขี่ลีบ่ ไหนมึงตูดเด้ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ได้ละ ไหนๆพอ
ตุ๊ด
ตด <laughs> เออบ่ทันตดตดตดซื่อๆตดอืมไปไปเอาหนังสือมาอ่านดิ
ตุ๊ด ตุ๊ด
กอไก่ ไป
ตุ๊ด
ปึ๊บ ปึ๊บไป เร็วๆเร็วๆอย่าขาด
อุด
อุด <laughs> เร็วๆโอ้ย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 เอามามาพอเอาให้ ใส่ว่ากอไก่ โอ้ยเละตุ่มเปะหมดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเก็บน้ำกับบ่ทันครับผม แต่ว่าก็พยายามเมียนให้อยู่ เมียนแล้วก็ซาคือเก่าครับผม ห้องนี่นี่เนาะมึงดิล่ะ
ยอด
เออเออยานอ้าว อะ
เออ
อะไร อะไร
เออ
อะไรเนี่ย อะไร
หุ่น
อะไรดีดีดีอะไร
ไต
อ่า อะไร กินทุกวันอะไร กินทุกวัน ฮะ
ไฮ
เออ
หุด
ขวด อันนี้อะไร
มอ
ถูกต้อง อันนี้อะไร
เก้า
คนคนอันนี้อะไร
หัง
คังถูกต้อง อันนี้อะไร
งู
ถูกต้อง อันนี้อะไร
จัน
ถูกต้อง อันนี้อะไร
ที่
ถูกต้อง อันนี้อะไร
หัง
ถูกต้อง อันนี้อะไร
ทู
ถูกต้อง อันนี้อะไร
เฮีย
เชอถูกต้อง อันนี้อะไร
จิง
หญิงถูกต้อง อันนี้อะไร
จัง
ชดาบ่ได้ อันนี้ตอประตัก อันนี้
เชีย
ฐาน อันนี้อะไร
เว
ไม่ได้ทอนามุโท อันนี้อะไรนี่ อันนี้นี่นี่อะไรนี่
บัว
อันนี้ปูทอผู้เท่า อันนี้อะไร
แม่ เมน
เนนถูกต้อง อันนี้อะไร
มิ
เด็ก อันนี้อะไรเนี่ย
เต่า
เต่า อันนี้อะไร
แม่
ถุง
แม่
เออ แม่ก็แม่ อันนี้อะไร
แม่
<laughs> ทอทหาร อันนี้อะไร
จ้า
เอาทอธง อันนี้อะไรเนี่ย
หัว
ถูกต้อง อันนี้อะไร
ไม้
ถูกต้อง อันนี้อะไร
ไม้
อันนี้อะไรนี่
ป้า
ถูกต้อง อันนี้อะไร
คุณ ไม้
ตัวตัว ไม่ใช่ดอก เอา
น้ำ
จาม <laughs> อันนี้อะไร
ปัง
ปาก <laughs> อะไร
ไฟ ป้า
หมา
ไม้
<laughs>
ไม้
เรือ ลิง แหวน สอสลา สอฤาษี เฮ้ย อะไรนี่ อะไรนี่
เสีย
ถูกต้อง อันนี้หอหีบนะ อันนี้ดอจุดา อันนี้อะไร
ห้า
อันนี้อะไรนี่
ห้า
ฮะ
ห้า
อันนี้อะไร
โต
ฮูกตาโต เก่งเก่งเก่ง อ่าอีกเล่มหนึ่ง <coughs> อีกเล่มหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะเอาท่องท่อง
เออ
มดมดกัดมดกัดมด
เออ
หลายอันนี้อะไร
เออ
bird
เออ
แมว dog
เออ
egg
เออ
fish
เออ
ยีราฟ
พ่อเห็นไฟแช็กแม่บ่
บ่ค่ะ
เอาเจ้าเฮ็ดแนวกินเมื่อวานเจ้าไปจ้ะ
เออ
ก็บ่ได้ก็ไฟ
เออ
อยู่หม้องหั้นบ่มีซะบ่บ่แม่นลมพัดลงบ่
อืมเอาแล้ว
โต
ไฟแช็กเขียวข่อย
เออข้อยเห็นวางอยู่เตียงอยู่เดะล่ะผู้ใดสิเอาไปไส
โต โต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 
กอเอ๋ยกอไก่ข้างนอกมันหนาวพี่น้องเนเน่ก็ไปเล่นข้างนอกบ่ได้เดะหนาวอากาศมันเย็นครับผม
โต บู
หือหนาวแม่ใส่เสื้ออีกให้เนเน่นะหนาวโพดเฮ็ดหยังอะลูกเฮ็ดหยังอะแม่ฮะกินโอวัลตินบ่
โอ้โหแก้วกูมันกินข่อย
เกี่ยวโอวัลตินเจ้าแพรว่าสิเฮ็ดกับข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้แพรว่าสิเฮ็ดหยังล่ะแพรว่า
ป่นปลาทูจ้ะสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
ป่นปลาทูคือบ่เฮ็ดน้ำพริกปลาทูโลดเฮ้ย
เอ้าก็น้ำพริกปลาทูเนาะเจ้าเฮ็ดเฮ็ดอะเฮ็ดอิหยัง
น้ำพริกกะปิไหมทอดปลาทูไหม
อืมมันบ่มีอิหยัง
ฮะ
มันบ่มี
ป่นปลาทูติอืม
ปลาทูตัวน้อยสองตัวนึง
ป่นปลาทูพี่น้องอ่ะโอเคโอ้ยโอ้ยแตกแตกแตกไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ